ขอนอบน้อมแด่คุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณมารดาบิดา คุณครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง กรวดน้ำครอบจักรวาล ก่อนกรวดน้ำตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระจัตุโลก พระยมกทั้งสี่ ขอส่งน้ำอุทิศนี้เข้าไปในลังกาทวีป ในห้องพระสมาธิ เป็นที่ประชุมการใหญ่ของแม่พระธรณี ขอให้แม่พระธรณี จงมาเป็นทิพยาน เป็นผู้ว่าการในโลกอุดร ขอให้แม่พระธรณีจงนำเอากุศลผลบุญของข้าพเจ้าที่ได้กระทำในวันนี้ นำส่งให้แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดเดี๋ยวนี้เทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ พุทธังอนัตตัง ธัมมังจักวารัง สังฆังนิพพานัง ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ให้แก่สรรพสัตว์ที่มีดินน้ำลมไฟ และขอถวายเป็นปฏิบัติบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยเจ้า พระอริยสงฆ์ และพระปัจเจกโพธิเจ้า พระอรหันตเจ้า ข้าพเจ้าขอนำส่งให้บิดามารดา ตระกูลพ่อ ตระกูลแม่ ตระกูลพี่ ตระกูลน้อง ตระกูลปู่ ตระกูลย่า ตระกูลตา ตระกูลยาย สามี ลูก ญาติพี่น้องทั้งหลาย เพื่อนสนิทมิตรสหายทั้งหลาย จงนำและได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้พึงกระทำในครั้งนี้ ขอให้บุคคลที่ข้าพเจ้า เคยล่วงเกินด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี ที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งในภพนี้และในภพที่เคยผ่านมา จงได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้พึงกระทำ เมื่อได้รับอานิสงส์ผลบุญแล้ว จงปลดปล่อยกรรม ปลดปล่อยกรรม ปลดปล่อยกรรม ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัวข้าพเจ้า ทั้งตระกูลปู่ ตระกูลย่า ตระกูลตา ตระกูลยาย ตระกูลพี่ ตระกูลน้อง ข้าพเจ้าขอนำส่งให้พระราชา พระมหากษัตริย์ เศรษฐี มหาเศรษฐี ที่สืบสานพระศาสนา ตั้งแต่พุทธกาลจนถึงปัจจุบัน มีพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าอโศกมหาราช พระราชามหากษัตริย์ไทย มีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และวีรกษัตริย์ทุกๆพระองค์ อันได้แก่ สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา ข้าพเจ้าขอนำส่งให้จตุสดมทั้งสี่ ขุนเวียง ขุนวัง ขุนคลัง ขุนนา ท่านแม่ทัพนายกลอง หัวหมู่ขุนพล ทหารหาญทั้งหลาย ข้าทาสบริวาร ครูหมัดครูมวย ครูหอกครูดาบ ครูศาสตราวุธ ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ทุกกรมกอง ข้าพเจ้าขอนำส่งให้พระแม่ธรณี แม่พระคงคามหาสมุทร แม่พระโพธิ์ศพ แม่พระเพลิง แม่พระพลาย เจ้าทะเล เจ้าบาดาล เจ้าพิภพ ข้าพเจ้าขอนำส่งให้สุริยะจักรวาล มีพระอาทิตย์ พระจันทร์ ข้าพเจ้าขอนำส่งให้สัตตโลหะ นวโลหะ รัตนชาติ แร่ธาตุทั้งหลาย ช้างศึกม้าศึก ช้างเสบียง ม้าเสบียงทั้งหลาย วัว ควายทั้งหลาย หมู เห็ด เป็ดไก่ กุ้งหอย ปูปลา ทั้งสัตว์น้ำจืด น้ำเค็ม และสัตว์ครึ่งบก ครึ่งน้ำทั้งหลาย สัตว์ปีกทั้งหลาย สัตว์ปีนป่ายทั้งหลาย สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย สัตว์ในไข่ทั้งหลาย สัตว์ในครรภ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเข่นฆ่าก็ดี บริโภคก็ดี อยู่ในเนื้อ อยู่ในหนัง อยู่ในกระดูก อยู่ในตับ ไต ไส้พุง อยู่ในทั้งหมดอาการสามสิบสองของตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอนำส่งให้สัมมาอาชีพของข้าพเจ้า ที่ได้มีกินมีใช้ ขอให้สัมมาอาชีพจงได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้ ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ทรัพย์ของแผ่นดิน ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่เคยจะเกิดมาเป็นลูกเป็นหลานแล้วไม่ได้เกิด จงได้รับในบุญกุศลและจงเว้นจากการจองเวร ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ดวงจิตของข้าพเจ้าที่เคยตกหล่นเป็นกรรมอยู่ในนรกภูมิที่อยู่ทุกๆขุมนรกจงหลุดพ้นจากอุปกรรมวิบากกรรมเคราะห์กรรมด้วยกุศลในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอนำส่งให้เชื้อโรค เชื้อรา เชื้อร้าย เชื้อมะเร็งทั้งหลาย เชื้อไวรัสทั้งหลาย เชื้อโรคทั้งหลาย จงมีส่วนได้รับในบุญกุศลนี้ และโรคร้ายทั้งหลายขออย่าพึงมี อย่าได้เกิดกับลูกหลานของข้าพเจ้า อย่าได้เกิดกับครอบครัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ตั้งแต่นรกภูมิ อบายภูมิ สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย อสุรกายทั้งหลาย ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน นรกทุกชั้น นรกทุกขุม ทุกภูมิ สัพพเวสีทั้งหลาย ทั้งที่เป็นญาติและไม่ใช่ญาติ ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล ที่รู้จักก็ดี ที่ไม่รู้จักก็ดี ที่เอ่ยถึงก็ดี ไม่เอ่ยถึงก็ดี ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว ทั้งที่มีกายและไม่มีกาย ทั้งที่มีธาตุ ดิน น้ำ ลมไฟ และไม่มีธาตุ จงรับเอาส่วนกุศลที่ได้กระทำในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอนำส่งให้พระอินทร์ พระพรหม พระยายม พระยายักษ์ พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาฬชัยศรี พระเจ้าเจตคุปต์ พระเจ้าหอกลอง ท้าวกุเวศมหาราช ท้าวทศรถ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬปักษ์ ข้าพเจ้าขอนำส่งให้พญาครุฑ พญานาค พญาอนันตนคราช พญางู พญาเงือก พญาหนุมาน พญาเสือ พญาสิงห์ พญาเต่า พญาจระเข้ พญาปลาไหล พญาตะขาบ พญาแมงป่อง ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ ปู่อินตา ครูยา หมอยา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่ทำงาน ลูกขเทวดา นางไม้ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ธนบัตรทุกสกุลเงินตราของโลกนี้ ที่เป็นทรัพย์ภายนอกจงได้รับในกุศลผลบุญของข้าพเจ้า กรรมใดก็ดีที่ข้าพเจ้าเคยมีกรรมต่อทรัพย์ของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน ทำผิดเป็นถูก ทำถูกเป็นผิด และกรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยสร้างกรรมกับผู้ใดไว้ ไม่ว่าอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ ไม่ว่ามนุษย์และสัตว์ ข้าพเจ้าขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยสร้างเวรสร้างกรรมต่อท่าน จงได้รับอานิสงส์ผลบุญของข้าพเจ้า เมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว จงปลดปล่อยกรรม ปลดเปลื้องกรรม งดเว้นการจองเวร และขอดวงจิตที่เกิดในภพนี้ชาตินี้ ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ด้วยกุศลในคราวครั้งนี้ด้วยเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ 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 อนุโมทามิ